เอ้ย
เขาบ่แม่นขวน
ลมปะตองใบไผ่โวกวีโวก
เศร้าสักคนนาย
ลมปะตองใบโพโวกวิเวกโจกเกียกน้ำดนตอนป่ากั้งในเขื่อนวัก
มีหูบ่เศร้า
ห่านเล่นของจริงเลยนี่
จริงหยัง
เข้มมือโบจักล่างปลอม
บ้าเท่าเป็นพอคนหมู่จักหลังมือกะหามไปเผาโลดเถอะเว้ย
สีกปลาแดกสิ
ห้อยสีปลาแดกจังได๋บ่ได้กินปลาแดกได้ล่ะ
บ่ได้เว้าเรื่องกินเว้าเรื่องสีกปุ่น
เฮ้าบ่กินสิไปสีหาสิแต่งเท่าตาตีบ
สีกเล่นซื่อๆนี่แหล้วคนดื้อคนมึน
เออ แม่น
สีกจะนอนหลับคาตอนปลาแดกไปเลยนี่ ลูกเลิกโรงเรียนมาจับมือออกจังยังยังเศร้าใส่อยู่เลยเลย
เออ
มันแม่นผู้ใดเลย
เอาเพิ่นหลงกันบัดนี้ <laughs> มานำกันหลงกันละคนลาวบัดนี้
มาวางสิเนาะบัดนี้เนาะ
ไม่เธอจังว่าเจ้าจำข่อยบ่ได้ที่ไอ้
ข่อยก็เจ้าสมาสิหูจักกัน
เออนั่นหลงกันคักๆบัดนี้
มาแต่ไสบุฮะแล้วมึงส่งผมมาสันจังมาข้าวปอกบ่หลอนนี่ไหม
เออ นั่นหลงคักๆบัดนี้
โอ้ยเท่าตาตีบเอ้ยเจ้าเป็นคนส่วนข่อยจังไดมา
เออ
มึง
มื้อเช้าเพิ่นว่าเอาอย่าจะฝ้าไปใส่ดังใส่ม่องข่อยสิพาไปงานดองเมืองไทยบ่เมาอย่ามาบ่หาที่แต่งบ่ไทยนั่นน่ะ
ให้มันลูกทิศสอนบอกมันนั่งปิ่งหวกอยู่มือเศร้า
กูเอาปิ้งเฮ็ดหยังห่วง
ปิ้งหวกจังไหน
มันว่าลูกปลาดุกพะนะ
ว้าย
ยันยังปักพะนะ
เท่าตาตีบเอ้
โอ้ยมันโมเมน
ย ไงบอกเล่าเนี่ย
มันคนละคน
ไผหรอ
อันนี้เอาจอยเนี่ย
เออ
นี่ไม่จ้อยได
เออ
จอยหัวงอกน่ะ
เออ
งอกใด
หัวงอกผัวอีแมวน่ะ
เฮ้ย
แมวใด
แมวรัดกระบังคาเฟ่
เออนะ
อ๋อนี่ไหม
คันว่าเอาจ้อยคือจังเอาหมอหนึ่งมางุ้มไปหางคิว
อยู่ใส่
นั่นเด้
โอ้ยเท่าตาตีบเท่าผีบ้า
ยัง
ตุ้มขี้แมงวันข่อยตัวเนี่ย
ปาดสมาธิใหญ่แท้
บ่ใหญ่จังได๋เจ้าใส่แว่นตาขยายเบิ่งข่อย
<laughs> มันหลงกัน
อ๋อ
ถอดออกซะก่อนจังท่วงอย่าสะลวงบ่แม่นดังห่านนั่นน่ะ
เออ
สมาธิว่า
เว้าหยังแล้วเว้าไปตะพึดตะพือแม่นบ่
อืม
คือไว้ โอ้ยเจ้าไอ้สิอื้อไว้หลาย
ถอดแว่นตาแล้วเจ้าของเจ้าว่าสายเลือดเดียวกัน
ใส่เลียดใส่
สายเลือดฟังเวียง
เขาตัวจืดเว้นตาถิ่มกันสิเสือ
ลัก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 เลย
เบิ่งเบิ่งข่อยเบิ่งเบิ่งต้องพิสูจน์มันเป็นน้ำแวนอีหลีบ่
อันนี้ก็บ่เสียคนนี่นี่
ข่อยเบิ่งคนใจง่ายเว้ย
เอาเบิ่ง
เ
เป็นจังได๋พ่อลุง
กาว่าเป็นกา
ฮ้ อู้คือเป็นสิเอาเบิ่งให้ข่อยเบิ่งคักๆกันเด้อ
เว้ยเหลี่ยมตา มาหยังเอ้ย
ต้องพิสูจน์กัน ไว้ไว้นั่นนั่นแม่นแม่นเป็นแว่นขยายข่อยใส่เข้าหน้าให้จึงพึ่งเลยนั่นมาถอดแว่นออกหน้าป้อมๆคือเก่าเป็นแว่นขยายอีหลี
แม่นเป็นน้ำแว่นขยายนี่ล่ะข่อยจำได้แล้ว
เออ
ข่อยใส่แว่นขยายนี่เมียข่อยด่าข่อยเทื่อนึงแล้ว
โพดไปเมียเจ้าใส่แว่นตาซื่อๆก็ได้
บ่ได้ใส่ซื่อๆนี่แล้ว
เอาจะใส่งอๆบ่
บ่แล้วใส่แว่นขยายเขาในสวนบุญ
ไปหยัง
หาเก็บมาเขียบบ่บ่มจักหน่วยสองหน่วยก็นะวะ
อืม
เออ
ปาดบักเขียบปีนี้มาสร้างแก่พร้อมกันเหมือนสวนมานั่นแท้
มันคือวางซั่น
หน่วยซัมโปมือปีกตาตีพ่อบ่มมานี่แม่
เจ้าเฮ็ดจังไดล่ะ
เจ้าเฮ็ดจังไดบัดนี้
ผมก็เก็บมาเหมือนแล้ว
เอ้ย
มาหอดเฮือนถอดแว่นตาแล้วมีแต่มาเขียบอ่อนกองเอเรียอยู่เมียข่อยด่าข่อยซ้ำด่าน้องมัน
สมน้ำหน้า
ใครไปก่อนเป็นเมียของบดาได้ไอ้
จะเสียจังได
หัวตีนยันมันตาย
ไว้บาปยันผัว
บ่
ประเภทนี้เพิ่นบ่กล่าวดอกเมียจะได้สิมากล้ายันผัว
แม่น อืม
อ่า
เมียข่อยแล้วสมาสิกล้าเฮ็ดจังซั่น
แล้ว
เราใส่ไม้ขั้นทางเอาตัว
โอ้ยซ้ำก็ตายมันนั่นล่ะ
มันก็ไข่ก็ตีนอยู่ตัวบ่มีนิ้วบ่มีเล็บ
แล้วเป็นจังไดล่ะ
ที่เป็นจะได้ก็ตกเฮือนแล้ว
สมน้ำหน้า
ไปจุกไปแค้นอยู่แต่ล่างนาแลนาอ่อนอยู่
เออ เออ
อ่า
เฮ็ดเอาตกเฮือนเลยแทนที่สิมาอุ้มเฮาสั่นเสยอยู่นี่
ก็เสยแล้ว
อ่า
ซ้ำมาน้ำแลบลิ้นปิ่นตาใส่ซ้ำ
อืม
เอาไปมาเจ้าของได้อุ้มเจ้าของสั้นจังแล้วเมีย
โอ้ย
อุ้มเจ้าของสันจังได
หอบท้องเจ็นจ้ะ
เต้นก็ว่าเต้นนี่ไหมเว้ย
นั่นแหละจังเศร้าจุก
เออ
พอเศร้าจุกเดี๋ยวสิย่างขึ้นเงี้ยเงื้อหัวกระไดรัด
โอ
โอ้สร้างผัว
ข่อยเบิ่งที่เลย้
สร้างหลาย
ก็ก็ปีนขึ้นห้านยังน้ำหมดแล้ว
อืม
ปีนขึ้นได้แล้วสิเข้าประตูก็ปิดประตูรัดสิเข้าหน้าต่างก็ปิดหน้าต่างรัด
กูล่ะ เออ
ขึ้นเท่าราคามั่งสังกะสีลงทนแล้ว
คือไว้เฮือนกับหัวเท่าแล้ว
มุ่งออกมาเห็นต่อ
เฮ้ยลงไปกับพ่อเขาดอก
มันสิไปรีอยู่ในคลองมันตี
เขาเขาไปอยู่ในมุงแล้ว
สีกทิมก็ได้ตัวมุงเงินเส้นอ่อนซ่อนหัวมาอย่างนั้น
จะเป็นตื่อ
มันเป็นตื้อคนมึน
มึนจังไหนเมียอยู่ใส่ผัวก็อยู่หันอยู่คนละหมองเขาก็ว่าป้ากันนั่นตัว
ซ้ำป่าละผัวบ่ทานเขาบ่ฮู้ซ่าดอก
เสี่ยวมาอย่างทานข่อยใส่แก๊สแห้งหรอก
มันบ่แม่นจังซั่น
หยัง
ผัวบ่เวียกเอางาน
อย่างคือว่า
คำมาตั้งวงเราตื่นเช้าอุ้มไก่ตีเขาบ่สนดอก
โอ้ยซุ่มนั่นมันเวียกบ่งานการบ่สั่งเที่ยวอุ้มเที่ยวไก่ตี
เออ
คนจังข่อยเบิ้งนาข่อยที่ล่ะ ประเภทเฮ็ดเวียกปานสิกินได้ผู้เดียวบนตัว
โอ้ดูหลาย
เออ
เมียข่อยหันบ่ดีตัวข่อยสิซื้อตัว
บ่ดีจังได๋
คันดีตัวเอามันสิได้อยู่ตูบตัวเราจังซี่ติ
เออ
แน่
ก็ตัว เป็นไรข่อยกินเฮ็ดข่อยตกเฮือนมันมันซอยข่อยบ่
เออ
เออ
เวลามันกินของผิดข่อยได้มีเวลาพักผ่อนบ่
เอาจะเฮ็ดหยัง
เป็นจังได
ไล่ขาข่อยหาหมอหวานหมอยา
เออ
คำมืดปือตาไปได้ก็ใส่ข่อยไป
เออ
คันบ่ไปก็จมแปะจมแปดหูบนั่นตันนี่เว้ายืดว่าย่าว่าเฮาบ่รับผิดชอบจังซั่นจังซี่เว้าสั่งคดีตายตัว
อืม อืม แล้วเจ้าไปบ่แล้วฮะเนี่ย
ก็ไปตัวเขาใส่
เล่าย่านเมีย
ไปฮอดแล้วหมอยาเขาก็นอนอยู่ทงพุ่นตัวหั่นน่ะ
นำไปทงที่
มันมืดไตกันแทบไปที่ตีนกัดกับขี้เข็บหั่น
ขี้เข็บอตีน
อันเดียวกันนั่นละ เนี่ยเปลี่ยนมันปวดมาบนสิเบิ่งเขาตี
เออ
มาคิดได้ไปเป็นปัดโทปนาว่าเมียซื่อๆ
เออ
ให้มันใส่ยังก็ดอกกระเดียดแท้แต่แต่พอแต่แม่เขาเลี้ยงมาพายแท้ๆก็ยังบ่ได้ใส่เฮาปานนั้น
เออ
โอ
เว้ย
แมน้ จะเฮ็ดจังได
ใหญ่ขึ้นมาจังเห็นหน้ากันตัวว่า
เออ
นามสกุลกับคนละนามสกุลเขาก็จะมาตูดใส่กันว่ามาอยู่นำกันในตัว
เออ
ตูดกับตูดแต่นามสกุลเฮาไปใส่ไฟเดียว
เออ
บ่อยหัวมึงใส่อีกแล้ววะ
ไม่เฮ็ดจังไดสั่น
บ่ตกเป็นทาสกลับคืนทนแล้ว
เออ
บ่เอาหอดยาเลยเลย
อืม
หักงาไม่แหงน้ำทางละมา
เอามาหยัง
มาตัวว่ายานแล้ว
ไปตัวเขาอีหยัง
ตัวมาโหลดปนามว่าเมียซื่อๆบนพี่น้องเขาอ่อนฟันหัวมันหยัง
เออ
มาหอกับฝนเจียดเจียดเจียด
เออ
จะถ้ากินหลายไรเด้อวะ
เอาคือบ่ให้กินหลาย
ก็ยันเมียไข่เวีย
เพิ่นอยากเมียเพิ่นตายถ้าถึงกกแสงเบื่อเสร็จเลย
ตายแล้ว
พ่อกลืนยาลงหอดท้องท้องลันโก
เออ
หัวยามโลด
ถึกยา
เออ
พ่อหิวเจ้าวะนะ
คือไว้ คือว่าหิวเจ้า
เราบอกกินเขาว่าสองเดือนแล้ว
มันป่วย
จังหูเจ้าว่าผัวเจ้าของหักเจ้าของเป็นห่วงเจ้าของ
เออ เออ
จากมือนั้นมารู้สึกว่าความดีของเราดีเติบ
โอ
จนข่อ้ยสำบายมือย่อนละไป
เออสบายจังไหน
เฮ็ดเวเฮ็ดงานการสั่งซอยที่คน ย่ำเฮ็ดกับเขากับปลาสิ ลูกบ่ให้มันก็ยิกเอาแหม่
เอาเราไปยิงแค่หยัง
เอา
มันขี้ข้านเฮ็ดกับเขา
เอาแน่
มันเสียข่อยตัวไปเฮ็ด
โอ
แน่
้
ข่อยก็ฮู้ท่านเกมคือกันข่อยว่าเอาลูกมาข่อยสิอุ้มไว้ดอกมีนมให้มันกินติมันว่า
เออ เขาว่า
ตายแล้วลูกเศร้าให้ก็ยิกอีก
เออ
อีกอีก
ตายแล้วลูกกูบ่ลูกบ่อยากกินนมก็คุ้มลูกกินลูกหากแอหากแอนอยู่ไหม
อืม
เอาเป็นจังหาก
เออ
บ่หากจังได๋หัวนมหลอกจังกระป๋อมท้ายคาบ
มันป่วย
คือเป็นจังสั้น
ป่วยมาสองเดือนแล้วน้ำก็บ่อาบ
เออ
โอ
แมน้
แม่นแม่น
พยานลูกข่อยใจขาดข่อยก็เฝ้าของในครัวพุ่น
ไปยัง
เฮ็ดปนเฮ็ดแจ่วแล้วแล้วมาว่างใส่พระเขาเพิ่นจำปั๊บเข้มเข้ม
ผู้ไหว
โอ้ตีแล้ว
เฮ็ดให้อยู่ได้กินเท่าไก่ย่ำตายแล้วบ่มีความคิดของมันผงชูรสก็บ่จักใส่เฮ้มันฝ่าไป
อืม
จะมาบดาขึ้นจะควบเนี่ย
ข่อยว่าสิด่าอยู่อ้าปากขึ้นมันไปได้ยี่สิบขวบแล้วบ่ทันหรอก
บ่ท่านเขา
ข่อยเลยถือถ้วยป่นของในครัวกะว่าสิไปใส่ป่นให้เขาใส่ผงชูรสให้เขา
เออ
อ่า
ไปฮอดแล้วมันหันบ่มี
เอาเฮ็ดจังได๋ซั่น
เออ
ก็เลยถือมาวางใส่พระเขาน่ะ
อ่า
จำปั๊บแซ่บแต่ละนะ
จะมานั่งหยังอยู่นี่เหรอนี่
เอา เราวินวินเราสิเป็นนางหยังหันฮะเนี่ย
โอ้ยมันวิ่นอยู่นี่ก็สิเป็นนั่งอยู่พัทยาพุ่นติพอ
โอ้ เขาสิห้องเพลงได้บัดนี้
ว่างห้องไปที่ละบ่ได้เกี่ยวกับเด็กกับผู้วินน่ะโอ้
บ่เกี่ยวจังได๋เขาสิเต้นนำแหม่
เต้นก็เต้นไปติ
เอาก็เต้นจังได๋เขาก็สิเต้นหันแหม่
ยังสมาธิจอจงเต้นแต่มองคอยนั่งก็เราก็เรียกแท้
โอ้มันทีของเขา
มาจองไว้มือหึงเลยเนี่ย โอ้ย
เดี๋ยวว่าจะได้รู้เองนี่ก็ได้ อดลูกหนีนะแม่ง
เป็นบ้าที่จังจะมาไล่คนป่วยง่ายมองเลยเนี่ย
ปากโป้เท่านี้ก็สิเอิ้นคนป่วยจะบ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยบัดเจ้าของเลยเนาะผมมันมีพ่อเส้นทำเป็นมีรังแค่ เบิ่งคักๆแล้วมันบ่แม่นรังแค่เลยนั่น
ไม่หยังสั่น
ขี้กากเก่งหีดีเรา
ว้าย
มันเป็นหยังมาจังสอบมาหยุ่งแต่หัวกูที่นอคนนี่
สามเส้นหนึ่งเสียวมาหยงหัน
คอยว่าไปซะนะเดี๋ยวดิ
โอ้ยโอ้ยวินวินวิน
ปิ้นโอ้ย
โอ้ยดูกดานนี่ก็บ่มาเมืองมาแด้
ลูกหลาน
ดูกดาน
มีลูกหลานอยู่บ่
โอ้ยก็มีลูกเต็มบ้านดานเต็มเมียงอะเนาะ
ไผเรา
มังบินโด
วินโล
บินโด
ฮังมันไปใส่ล่ะ
ดูกลุงบดินมหาเด่นในรถ
ฮะซื้อรถซะบ่
เอลฟอเอลแม่ซื้อรถ
มันคือมีเงิน
ขายกล้วยรอน
ขายจักตัว
ขายกล้วยรอนสองโสจังพ่อออกไปออกรถ
เออ
ไปไปพูดเลี้ยวออก จะได้ไปหาซื้อดุนแดก
ไม่
ซื้อรถซื้อดุนแดกแดนอยู่หลีหอดทางเดียวดอดุด
เอา
ด้องท่องด้อง
เออ
ดากจังไรกับบ่ขึ้นดากตัวใดแห่งใดด้องเด็ก
เออ
ลิ้นตัวใดแห่งใดด้องเด็กเด็กด้องเด็กด้อง
เออ
เกียร์ขี้ตมออกดอก ดดสิบดอกมาดากดากดากไปแล้วว่าขาดปุด
ไม่หยังล่ะ
โอ้ไปหลากอีท่าไหนจังพ่อรถขาดวะ
พวกขาดได้แดดดดดมันดุนแดกอะ โอ้ยวิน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 
ว้ายมันเป็นหยังอีก
เออเออโอ้ยวินไหนวินไหนมันมาเป็นดาดอก
โอ้ย โอ้ยเป็นละดอก
โอ้ย บ่ไหวบ่ไหววินวินไหน ป่านนั้นเป็นเก้าอยากไล่ลูกอยากไล่เมีย
เอายังว่า
อ๋อได้รถไปจากได้เมีย
ยังว่า
ทำเป็นนางดด
เออ
ยังว่าพื้นหลานต่ออีกเยอะ
นาง นางดดเดาะบ้านแล้วก็ทำเป็นเดียวแด้ผู้ผู้แถวผู้สาวมักผู้เล็บคนล่ะ
มักสาว มักใส
มักคนอำเภอเลด
อำเภอเลดอยู่ใส
เอาอำเภอเลดอุลมนะ
มักสาวบ้านไหน
ออกไปทั้งกันทะดักน่าจะดอกจะดวยบ้านบายดื่มทั้งทั้งเดียวอยู่ดอกบัดนะเขาเขียนไว้เดียวอันตะได้นะ
บ้านไหน อ๋อ
บอกว่าคนบ้าดิ้นน้ำกันมันจังค่อยฮักกันร้นมันอยู่ใกล้กันไปหามาสู่กันง่าย
ว่าดิน
อืม
บนไหน
นั่งสามดอคำทะพานไปหัน
โว้ยน้ำท่วมเลยเด้
น้ำท่วมเขาก็ด้งเดียเจ
ลงเดียเพื่อลมแล้ว
เดียดมก็ด้อยตัว
ร้อยไปใส่
ด้อยขึ้นตะพังตะดาดบ้าดิน
ไปยัง
ดอหาได้อยู่ได้กินจะมักดาบบ่
ลาบยัง
คอยมักดาบ
ไม่ดาบยัง
ดาบปลาลุก
เออ
ดาบแข็งแข็งจะไปดาบเดียวนะดาบแข็งแข็งกินข้าวปลากระโลนน้ำปลากระโลนน้ำจะไปดวกเดี๋ยวมันผาด
เฮ้ยนี่ไผเขาบาปเป็นลวกเลย
โอ้ย
กินกินกินก็พักใส่ปลาไดกระแซบ
ลวกยังสั่น
ดวกพักกันเราโอ้ยบิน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 
เออ ว้ายวิ่นดูแท้
โอ้ยมันมาตาดอกสองโอ้
โอ้ยสวยมาเอาพอลุงสูไปเลยนะเอากูกินข้าวแล้วข้าวบอกน้ำเล่าเขาสิห้องเพ่งเขาไม่ได้ห้องมาเอาไปแน่สู
โอ้ย เดี๋ยวใจเดอกที่เพศแตกแดง
แตกแรงยังเขามาเอาหรอ
แตกแดงหนังบอหอห่มพันทันแดงแต่หล่น
พูดล่ะ
โอ้ย
แดงแต่หล่นนางอ้อย
ไปก่อนอยู่
ห่วยพ่อดวง
ฮะ
มานางเด่นนังงูนี่
บิน
ปิ้นก็เบาได้เถี่ย
บ่เบาได้ดอกเบา หน่อยๆ
ขั้นไหนเบาเดี๋ยวเบาจนได้ดัวได้ดวง
บ่ได้ บ่ได้เบาธรรมดาธรรมดา
เออ
จะดวดได้ได้
มันมาแม่นดวดได้
ดูก็เด้ว
โอ้ยอยากเดียวอยู่มันหมอเดียวให้จะดากจะดาก
ด่ากันเป็นยัง
โอ้ยกูว่าสั่งอีแดมแต่
อ๋ออีแหลมบ่นี่
ดากกะโหลกกะเลียวมันสิดุด
เออ
เนื้อทำเป็นดอแดะได้
มันมาแม่นดอแดะได้แดม
อ๋ออีแหลม
ว่าสักกิลีกิลีปานนั้นอยากไล่ผัว
อ๋อมักเบาอยู่บ่
อุ้ยเมื่อเท่านั้น
เออ
อำทำผู้บ่าวคนสีสี
โอ้
สีเหลียวกันนำทำ
เออเออแหลคือกัน
เห็นหลานเคยแล้วบ่
สีสีแดงสีแดง
เออ
แดงมักบาสีชมพู
เออ
แต่มันตึคือกันกันแต่งงานไปกันได้ลูกลูกตกดังใต้กระวองหา มันมืด
เออ
มันคึมไล่ได้ไล่สีเหลียวกันก็โคตร ลูกเคี้ยขาละว่าเป็นแมวยันห้องแอ๊กมันไป
ไอ้แล้วนี่นะมักเบาโอ้ลูกหลานเมื่อเถอะ
มันมันมันตั้ง มันตั้งเว้ากีรีซื่อๆหรอก
เออที่จริง
ที่จริงมันหลีอยู่
ดีบ่
อืมอีแดมอีแดมอีดอดดูกใหญ่ด้วย
ที่ดีบ่ ไอ้หนอ เออเดือยไหน
ด้วยลิศนะ
ลิดไหน
เอ้าลิศเป่าแทกน้ำห้อง
ใช่เหรอ
หมอมา
ไปยังบ่มา
ขึ้นรถประท่านมู
ไปยังบ่ท่าน
เพิ่นไปดีสูบยาที่ด่ะสูบยาสูบบุดีอ่ะเขาไว้สูบบุดีอ่ะ
เออ เออ
เพิ่นไปดอยดีสูบอยู่ดังปั๊มน้ำมันรถเขาแดนออกแดนขึ้นรถบ่ทันไอ้ขาเด็กไปก้อนอาดอ่ะเจ้าเดียว
เออ
จะอยู่จังไรวะ
เออ
จังได้อยู่เลยกินแนวไรก็บ่ดูเนาะแดมเนาะมันลี่หลีตะ
เออ
ยามมื้อเช้ามันพาออกกำดัง
เออ
แดนอยู่รถสนามโรงเรียนออกกำดังเด่นจีด้านะว่า
โอ้โอ้
ข่อยดมมันบ่ให้ดุกเลยเด้มันดากแดนเลย
โอ้
ดากดากจนจะว่าขาข่อยเดิน
โอ้ย
เดียดได้ดิดดิดดิด
เออ
เนาะแดม
อย่าบอกไรเขาไม่จะเอาไป
โอ้ย จะว่าสั่นว่าซี่ต่อละ ไปส่งพี่ในลูก
ไประบาดดิเอาเอาลูกเอาลูกหลานพาเอาไปใส่ยาเอาเอาเอาตกเออเอา แล้วแล้วไปเอา